สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธครับที่ เก้า สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเกือบนะฮะ เกือบใช้คำว่าเกือบ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอาเช้านี้ขออนุญาตจัดเม็ดฟูก่อน ผมว่าไอ้ตัวนี้แหละมีส่วนช่วยให้ผมนะ <laughs> มีส่วนช่วยจริงๆ อืม เมื่อวานนี้หลังจากที่อัดคลิป อัดคลิปลงคลิปเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย ก็มีอาการ ตึงๆตื้อๆนะ <laughs> ตึงๆตื้อๆแต่ก็เป็นความตั้งใจอยู่แล้วล่ะว่า เมื่อวานนี้เสร็จแล้วอยากจะไป ทำอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่ามีอาการขึ้นมาแต่ละก็ ไปหาหมอนะ ไปหาหมอปรากฏว่าไปวัดความดัน <laughs> โอ้โหความดันแม่งกระโดดขึ้นไปสองร้อยสิบ สองร้อยสิบนะพี่น้องพร้อมแตก <laughs> โอ้เห็นกลับมาหัวเราะนี่ได้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับก็เลย หมอก็เลยจัดยาให้นะแล้วก็ได้นอนพักนะครับแล้วก็อาการความดันก็ค่อยๆลดลงมาจากสองร้อยเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบค่อยๆลงมาจนเมื่อคืนนี้นะวัดเมื่อกี้นี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ถือว่าค่อยๆลงมาเป็นความประมาทของผมเองแหละนะก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันครับคือปกติผมมีเรื่องของความดันอยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่าช่วงประมาณ หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาทะลึ่งไม่ไปกินยามันเปลี่ยนที่ไงก็เลยโอ้ขี้เกียจไปเอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยมันเหมือนกับว่าสะสมนะครับแล้วก็เราก็ใช้ชีวิต ค่อนข้างจะสมบุกสมบันนะเรื่องความก้งความเครียดอะไรมันก็มีบ้างนะแล้วก็เรื่องอาหารการกินนะครับ <laughs> เครื่องดื่มไม่ใช่เครื่องดื่มนะก็เลยทำให้เหมือนกับสะสมแล้วเมื่อวานนั้นมันคงจะแบบมันจะนั่นจริงๆดีนะดีที่ไม่เป็นอะไรโอ้อาจารย์หมอก็ แนะนำแล้วก็นะก็ให้เรา ตัวเองอ่ะต้องดูแลให้มันดีๆเพราะนั้นก็ไม่ประมาทนะท่านใดที่เป็นอยู่แล้วก็ คงจะต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดี พูดง่ายคือถ้าเผื่อพวกความดันน่ะมันเป็นแล้วคงจะต้องกินยาต่อเนื่องแล้วก็รักษาสุขภาพดีๆนะเมื่อวานนี้เกือบจริงๆครับต้องบอกเลย <laughs> วิววิวเลยอ่ะวันนี้กลับมาพี่น้องเมื่อวานนี้พอลงใน Facebook ก็บอกเลยโอ้ยไม่ คลิปเอาไว้ก่อนก็ได้ไม่ได้ <laughs> ยังไงอัดคลิปช้าเนี่ยมันเป็นหัวจิตหัวใจเป็นชีวิตผมไปซะแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้ใจนี้ครับจะมา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรมาสรุปเหตุการณ์ต่างๆที่มันเป็นข่าวลือว่าเป็นยังไงคนนู้นไปยังไงหายไปยังไงนะแล้วก็ล่าสุดก็คือเราได้เฮียวีโกแล้วนะครับพี่ฟลาบริซิโอโรมาโนนะครับ พี่เทพของเราก็ยืนยัน confirm มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่า ตัวของดาวิดรายานะครับดาวิดรายาผู้รักษาประตู ทีมชาติสเปนนะครับของ Nottingham Forest ตกลงที่จะย้ายมาอยู่อาร์เซนอลแล้วครับตกลงค่าตัวกันได้เรียบร้อยเรื่องรายละเอียดส่วนตัวเนี่ยระหว่างอาร์เซนอลกับตัวดาวิดรายาเขาตกลงกันไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วและในมีมีการยืนยันมาแล้วนะครับในแมตช์ที่อาร์เซนอลชนะแมนซิตี้ที่เวมบลีย์ในคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับดาวิดรายามาดูที่สนามด้วยมีภาพเข้ามานะตอนแรกผมเองอะผมก็ไม่กล้าที่จะเอ๊ะจะใช่ไม่ใช่ตอนหลังมีการยืนยันนะครับว่าเป็นดาวิดรายาจริงๆได้มาดูเกมแล้วนะ รายละเอียดส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเปิดเผยกันทีหลังแต่ครับว่าเขาคุยกัน เรียบร้อยแล้วระหว่างอาร์เซนอลกับดาวิดรายาเรื่องของรายละเอียดส่วนตัวและล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับตัวของ เบรนท์ฟอร์ดเองก็ ยอมรับค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ของอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนรายละเอียดจะแบ่งจ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยตามดูอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นไงแล้วก็ภายในสัปดาห์นี้นะครับดาวิดรายาจะมาตรวจร่างกายที่อาร์เซนอลนะครับเพื่อที่จะให้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยไปภายใน week นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการสวนทางกันสำหรับแมตต์เทนเนอร์นะครับแมตต์เทนเนอร์ก็จะเดินทางไปอยู่นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็สวนทางกับดาวิดรายาอเมริกาไปสเปนมา <laughs> นะเพราะนั้นตอนนี้เราก็จะมีผู้รักษาประตูสองคนก็คือผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษครับ แอรอนแรมเดลและผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนนะครับดาวิด รายานะเป็นการเสริมทัพที่ ทำให้ขุมกำลังของเราเนี่ยแข็งแกร่งทั่วแผ่นจริงๆนะตอนนี้นะก็รอยินดีต้อนรับนะครับพี่บรา อะไรนะฟราบริซิโอโรมาโน่ก็ here we go ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็รอการตรวจร่างกายแล้วก็ชูเสื้อกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือ ขาเข้า <laughs> ขาเข้าอีกคนนึงเนี่ยยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้มีการยื่นอะไรนะครับยังไม่มีการยื่นอะไรแต่ว่า มีข่าวมาจากทีมทอล์กว่าอาร์เซนอลครับให้ความสนใจ ให้ความสนใจในกองหน้าชาวฝรั่งเศสทีมมองปรีเยอ่านชื่อผิดเมื่อวานร้องเลิงแรงร้องแรงอ่านชื่อผิดก็ขออภัยแล้วกันนะประจำนั้น <laughs> สำหรับตอนนี้นะครับอาร์เซนอลให้ความสนใจนะครับในศูนย์หน้า นะชาวฝรั่งเศสครับของทีมมองปรีเยในลีกเอิงฝรั่งเศสครับเขาคือเอลีวาฮีนะ <laughs> เอลีวาฮีเป็นใครเมื่อวานนี้พอหลังจากที่ฟื้นสภาพร่างกายก็ไปกดดูข้อมูลทันทีเมื่อวานนี้ฟื้นมาตอนประมาณสัก สามสี่ โมงนะแล้วก็ มากดดูนะครับดูข่าวดูอะไรพวกนี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ก็ทำให้ไปเห็นเลยว่าเอ้ย ตัวของเอลีวาฮีนะครับไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะครับเอลีวาฮีเนี่ยเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วยิงน้อยกว่าโบลูกันหน่อยเดียว ไม่ไม่ไม่อะไรมากครับเอลีวาฮีครับยิงได้ไปทั้งหมดสิบเก้าลูกนะสิบเก้าลูกแล้วก็แอสซิสต์หก นะบาโลกันเนี่ย ยิงไปยี่สิบเอ็ดลูกนะครับแล้วก็แอสซิสต์สี่ส่วนวาฮียิงได้สิบเก้าลูกแล้วก็แอสซิสต์หกโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับตัวของต้องอ่านชื่อกลัวจะผิดพลาดครับวาฮีนะ <laughs> เอลีวาฮีคงเป็นลูกครึ่งอะไรสักอย่างแหละนะครับราคาค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบล้านยูโรนะประมาณสี่สิบล้านยูโรถือว่าราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่สำหรับ คนนี้เท่าที่ดูครับเป็นสไตล์ที่ผมดูแล้วอาจจะไม่ได้แต่มันไม่ได้เห็นเต็มเกมมันก็จะเห็นแค่ประมาณช็อตต่างๆเนี่ยนะดูแล้วสไตล์ก็คือ เป็นปีกก็ได้เป็นหน้าเป้าเป็นศูนย์หน้าก็ได้แล้วก็มีความเร็วนะมีความเร็วแล้วก็ เขาบอกว่าคล้ายๆสไตล์นี่จะคล้ายๆกับอังรีเนี่ยประมาณนี้จะคล้ายๆแต่ต้องยอมรับนะครับว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่ได้เห็นแบบเต็มๆเกมอะไรนะ คล่องตัวสูงแล้วก็ ตัวมันสูงแล้วก็มีความเร็วด้วยสำหรับไอ้น้องคนนี้นะเพราะฉะนั้นก็ <laughs> และสำคัญที่เขาบอกเลยบอกว่า นักเตะมีความชื่นชอบอาร์เซนอลเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว <laughs> นะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองตามดูอีกทีสำหรับ วาฮีนะอาเลวาฮีนะโอ้เอลีวาฮีนะสำหรับศูนย์หน้าชาวมองปรีทีมมองปรีแล้วก็ชาวฝรั่งเศสนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวลองตามดูอีกทีว่ามูลนี้จะมีความจริงอะไรไหมนะในส่วนของ ฟาเบรีโอ บาโลกุลนะครับตอนนี้ที่หลายคนบอกว่าทำไมถึงยังไม่ให้โอกาสน้องเลยทำไมถึง ไม่ชอบหรือว่าอะไรในช่วงที่ผ่านมามีอาการบาดเจ็บอย่างที่ผมเคยรายงานให้ฟังตอนนี้เขาเขามีอาการบาดเจ็บคู่กับลีดเนลสันอยู่นะครับแล้วก็ ทำให้ยังไม่ได้ลงสนามทั้งในแมตช์ที่จะเจอกับที่เจอกับตอนนู้นน่ะทั้งมออ่าอ่าตัวของ บาซ่าแล้วก็เจอกับโมนาโกแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ไม่มีชื่อเลยเพราะว่านางมีอาการบาดเจ็บอยู่และที่สำคัญครับตอนนี้ทางสโมสรต่างประเทศครับล่าสุดเนี่ยล่าสุดมานะครับอินเตอร์มิลานครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานเจ้าของรองแชมป์ ยู ซี แอล ปีล่าสุดนะครับ จะยื่นข้อเสนอให้กับอาร์เซนอลครับเพื่อเป็นค่าตัว เพื่อเป็นค่าตัวสำหรับฟารินบาโลกัน จะเอาไปเตะในกาโชเซเรียอาครับด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์บวกกับอีก ห้า ล้านปอนด์ add-on เงื่อนไขนี้คือ สามสิบ ล้านปอนด์เป็นค่าตัว แล้วก็ ห้า ล้านปอนด์เป็น add-on นะครับและมีเงื่อนไขต่อท้ายด้วยว่าถ้าอินเตอร์ถ้าอินเตอร์มิลานขายบาลูกันไม่ว่าจะขายให้ใครทั้งสิ้นอาร์เซนอลจะได้รับส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที <laughs> เป็นการพ่วงที่ค่อนข้างชาญฉลาดเพราะว่าบาลูกันถ้าเผื่อเขาอยู่ในลีกอย่างนั้นได้นะ อาจจะเหมาะกับพวกเขาอ่ะอาจจะเหมาะกับอิตาลีฝรั่งเศสอะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าเผื่อไปในอินเตอร์แล้วมีโอกาสขายเราก็จะได้เงินนะครับอย่างนี้อย่างที่บอก ตัวนักเตะเองเนี่ยที่อาร์เซนอลที่บิ๊กพี่มิเกล อาร์เตต้ามีความต้องการที่จะพูดคุยนักเตะหนึ่งเลยนักเตะจะต้องทัศนคติดีกับสโมสรทัศนคติดีกับเพื่อนร่วมทีมหลายๆอย่างจะต้องจูนกันได้นะ ประเภทที่แบบ มาถึงแบบจะต้องขอเล่นตัวจริงเลยมาฉันมาอย่างงู้นอย่างนี้มายื่นเงื่อนไขกับสโมสรผมว่า พี่ต้าคงจะไม่ทำลายเขาเรียกว่าอะไรนะคำดบประเพณีที่เขาได้สร้างมาก็คือนักเตะจะไม่สามารถอยู่เหนือสโมสรนึกออกไหมอ่า ต้องมีความเอาคล้ายๆอย่างเงี้ยทำไมถึงเอ็ดดี้ถึงกลายเป็นลูกรักของพี่ต้า อย่าใช้คำเป็นลูกรักเลยเพราะอะไรครับเพราะเอ็ดดี้เองเนี่ยที่ผมเคยเอาข่าวมาให้ดูทัศนคติมันดี ต่อให้อยู่เป็นตัวสำรองต่ออะไรก็ไม่เคยปริปากบ่นไม่เคยสัมภาษณ์สื่อไม่เคยพูดอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีเกี่ยวกับตัวเองและเกี่ยวกับสโมสรนั่นคือเขายังคงมุ่งมั่นที่จะมีการฝึกซ้อมมุ่งมั่นทำหน้าที่ของเขาในสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายและถึงเวลาเมื่อได้รับมอบหมายได้รับโอกาสก็ลงไปทำให้มันดีที่สุดลงไปดีบ้างไม่มีลงบ้าง ดีบ้างไม่ดีบ้างนะหลายๆครั้งที่ทั้ง เอเกเทียก็สามารถลงไปยิงประตูได้ยิงประตูชัยนาทีสุดท้ายยิงดับแมนยูอะไรทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาครับแล้วก็เมื่อถึงเวลาเขาก็ทำได้ดีที่สุดแต่ว่าในขณะที่คนบางคนซึ่งผมไม่เจาะจง <laughs> ท่านมาตั้งมายื่นเงื่อนไขเนี่ยโอกาสที่จะถูกปล่อยตัวมันก็มีแต่ต้องถูกปล่อยตัวในราคาที่เหมาะสม นะครับในราคาที่เหมาะสมเพราะนั้นโอกาสที่ เนี่ยอินเตอร์มิลานยื่นข้อเสนอแล้วก็เลยต้องดูว่า อาร์เซนอลจะ accept ไหมกับข้อเสนอนี้นะครับ ถ้าถึงจุดจริงๆถ้าเขาต้องไปก็คงจะต้องปล่อยอ่าแล้วเราก็ได้เงินมาเราต้องปล่อยถ้าเผื่อทุกถึงอย่างมันดูแล้วมันจอยกันไม่ได้มันก็ไม่น่าอะไรนะครับอีกคนนึงอ่าอีกคนนึงก็ต้องยืนยันมานะครับโอ้โหมีข่าว โอ้พี่ทำไมจอร์จินโญ่ไม่มีไม่มีชื่อเลยมีข่าวว่าจะไปนู่นไปนี่แล้วก็ข่าวแต่ละเพจลงนะจอร์จินโญ่ไม่มีความสุขจอร์จินโญ่ขอย้ายทีมมีจากทีมอิตาลีมาขอขอย้ายขอไปเกิดเปิดการเจรจายืนยันตรงนี้นะครับพี่จอร์จินโญ่มีอาการ เจ็บกล้ามเนื้อ มีอาการเจ็บกล้ามเนื้ออยู่นะครับ และมีความสุขดีกับอาร์เซนอลนะยืนยันมาแล้วครับ แซมดีนครับแซมดีนเป็นผู้สื่อข่าวสายของอาร์เซนอลเลยครับยืนยันเลยครับว่า จอร์จินโญ่ครับไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนครับ มีรายงานว่านักเตะมีรายงานข่าวไงรายงานข่าวนักเตะต้องการและรายงานข่าวมาจากไหมมาจากตุรกีแล้วจากไอ้สื่อไทยก็มาเล่น <laughs> โอ้มันไม่จริงต้องบอกเลยว่า มีข่าวว่าจะขอย้ายทีมแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวจอร์จินโญ่ตัวจอร์จินโญ่เองมีความกระตือรือร้นครับที่จะขออยู่ต่อเพื่อสู้กับตำแหน่งในทีมครับเขาคงมีความสนุกเขาเห็นการเข้ามาของหลายๆคนเห็นระบบทีมที่มันเริ่มเล่นแบบสนุกสนานนะอ่าตอนนี้จอร์จินโญ่เองอ่ะอายุสามสิบเอ็ดปีถือเป็นผู้เล่นที่อายุมากที่สุด <laughs> ตอนนี้กลายเป็นคนกลายเป็นพี่ใหญ่สุดของอาร์เซนอลไปแล้วนะครับ อายุสามสิบเอ็ดแล้วแล้วก็ประกาศแล้วว่าจะขออยู่แล้วก็มีความสุขดีกับอาร์เซนอลนะเพราะนั้น กลบข่าวลือไปได้เลยนะหลายหลายหลายสำนักไปเล่นข่าวนู่นนี่นี่ยืนยันเลยไม่รู้ใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ยืนยันจากช่องTeeHuayครับจอร์จินโญ่มีความสุขดีและล่าสุดที่ภาพภายในห้องแต่งตัวนักเตะอาร์เซนอลหลังจากที่คว้าแชมป์ไปได้โอ้โหเดี๋ยวผมจะเอาภาพนี้เป็นภาพหน้าปกแล้วไปหากันแล้วกันมีใครบ้างนะโอ้ทุกคนแทบจะทุกคนแหละครับลงมาเฮ ลงมาแสดงความยินดีกับเพื่อนนะ หลายๆคนเลยซึ่งโอ้เราเห็นภาพแล้วเรามีความรู้สึกเฮ้ยเรา happy เรา happy มากกับบรรยากาศภาพในนี้ครับอ่า อ่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็นหน้าปกแล้วกันภาพนี้อ่าในภาพนี้ <laughs> เห็นไหม อุ้ยเกือบทั้งทีมแล้วพี่น้องโอ้ พี่จอร์จก็ลงมานะครับพี่จอร์จโครนเก้ก็ลงมาท่านผู้ช่วยท่านเอลิสก็ลงมาพี่เอดูก็ลงมานะครับเข้ามาอยู่สตาฟโค้ชทุกคน ทุกคนเลยนักเตะนะอ่าคายเบนเจซุสที่มีอาการบาดเจ็บก็มาช่วยเชียร์ด้วยนะครับเซดดิกซัวเรสนะอ่าตัวของมาควินยอสพี่จอร์จินโญ่ก็อยู่เดี๋ยวไปหาดูกันลิสเนลสันที่มีอาการบาดเจ็บก็มาพี่ชินเชนโก้ก็มาอยู่ในสนามด้วยไอ้เจ้าโลคองก้าก็มาอยู่ด้วยไม่ใช่โลคองก้าตัวตาวาเลสที่ผมเห็นผมไม่เห็นสองคนเท่านั้นเมื่อวานเนี่ยช่วยกันดูกับเพื่อนในรูปแล้วไม่เห็นสองคนก็คือบาโลกุลกับตัวของ โลคองก้า นะครับนอกนั้นผมเห็นหมดเลยเนี่ยในนี้ทุกคนแมทเทนเนอร์ก็ยังอยู่ตอนนั้นนะ เนี่ยทุกคนเข้ามา เอเลนี่ครับอ่ามูเมดเอเลนี่พูดถึงให้แสดงความคิดถึงเนี่ยตัวของไอ้เจ้าตาวาเลสเนี่ยก็ยังอยู่เนี่ยเข้ามาทุกคนเลยเพราะนั้นเหลืออยู่สองคนที่ไม่ได้เข้ามาก็คือตัวของบาลูกุลกับ แซมบี้โลคองกานะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวเราต้องตามตูตามดูกันแล้วกันนะก็สยบข่าวลือนะครับว่าตัวของพี่จอร์จินโญ่ยังมีความสุขและ happy ดีจริงๆกับสโมสรปิดข่าวลือไปนะ <laughs> ก็คงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปิดท้ายวันนี้ปิดท้ายวันนี้ด้วย โพลจาก Sky Sport โพลจาก Sky Sport ผมไม่ได้เอาเอาอัตราต่อรองหรือว่า ความเป็นแชมป์นะว่าใครจะเป็นแชมป์หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ ผมเอาเป็นโพลที่เขาทำมานะครับว่าทีมใดจะติด top four ในปีนี้ เข้าใจดีนะทีมใดจะติด top four ในปีนี้ด้วยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ทาง Sky Sport ก็ทำสถิติมานะครับว่าใครจะติด top four บ้างนะ เขาบอกว่าอันดับหนึ่งที่จะติด top four ติด top four นะติด top four นะไม่ได้แชมป์นะ อันดับหนึ่งที่ติด top four แน่นอนคือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ อ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอกาสที่จะติด top four เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสองครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คืออาร์เซนอล อาร์เซนอลด้วยขุมกำลังที่ มีการเสริมทัพอะไรใหม่ๆจำได้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกัน อันดับที่สามครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับคือลิเวอร์พูลนะครับอันดับสี่ครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับห้าครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะติด top four ก็คือนิวคาสเซิล อันดับหกครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเชลซีและอันดับที่เจ็ดที่จะติด top four เก้าเปอร์เซ็นต์ คือท็อตแนมฮอสเปอร์นะจำได้ไหมโพลนี้เคยออกมาเมื่อปีที่แล้วครับสำนักเดียวกันนี่แหละ ทำเมื่อปีที่แล้วว่าใครจะติด top four บ้างตอนนั้นอาร์เซนอลไม่อยู่ในโผ <laughs> ไม่อยู่ในโผครับก็จะมี แมนเชสเตอร์ซิตี้แมนยู เชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลนะจำเท่าที่จำได้ตอนนั้นนะสี่ สี่ทีมเนี้ยนะโดยที่ไม่มีอาร์เซนอลอยู่แต่ปีนี้ครับเราไม่อยู่นอกสายตาชาวบ้านเขาอีกแล้ว <laughs> เราอยู่ในสายตาเป็นที่จับตามองของในหลายๆสำนักจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้ หลายๆทีมเขาฟันหลายๆห้องกูรูก็ฟันธงมาแล้วว่า ใครที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก <laughs> เดี๋ยวผมขอเวลาสองวันให้ร่างกายดีๆให้ร่างกายฟื้นขอดูแต่ละทีมที่มีการเสริมทัพอะไรเข้ามากันบ้างนะแล้วเดี๋ยวเอามาประมวลกันแล้วTeeHuayอาจจะขออาจหาร <laughs> อาจจะขออาจหารฟันธงว่าทีมใดมั่งที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ติดหนึ่ง สอง สาม สี่นะหลายสำนักเขาเขาอันนั้นกันไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตมานั่งกันแต่ขอเวลาสักสองวันนะก็เช้านี้คงประมาณนี้ครับขอให้ร่างกายมันเข้าที่เข้าทางอีกนิดนึงนะนี่ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่อยๆแล้ว <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับเมื่อวานใน Facebook ก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยนะก็ จะพยายามรักษาดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับเพราะว่าอยากจะทำเนี่ยสิ่งเนี้ยทุกเช้าเลยขาดไม่ได้แฟนยังบอกเลยโหตื่นมาแต่เช้าอีกแล้ว <laughs> มันรักจริงนะต้องติดตามข่าวสารของอาร์เซนอลมันทำให้ความรู้สึกมีความสุขครับเปิดมาถ้าเผื่อเจอข่าวสารเรื่องอื่นเพื่อนๆหลายคนก็คงเห็นไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ว่าจะเป็น Facebook เจอข่าวสารที่มันปวดหัวปวดกระบาลทั้งนั้นเลยดูแล้วมันไม่มีรอยยิ้มดูแล้วมันไม่มีความสุขครับแต่ถ้าเผื่อเรามาฟังอัปเดตข่าวสารของอาร์เซนอลมันทำให้เรารู้สึกเออแช่มชื่นหัวใจไม่รู้นะสำหรับผมผมเป็นอย่างนี้จริงๆนะก็อยากให้พี่น้องมีความสุขกันได้มีความสุขกันทุกๆเช้าอย่างนี้ที่เรามาเจอกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ครับผมแล้วก็ ต้อง ขอบคุณอีกครั้งสำหรับกำลังใจนะครับแล้วก็พี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่วันนี้ก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างมีความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เอาประมาณนี้เนาะ <laughs> ให้มันดีขึ้นอีกนิดหนึ่งละกันครับสวัสดีครับ